สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางเล่นทั้งวันของเรานะคะ เล่นทั้งวันมาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้นะคะ จักรยานหลายๆคันนะคะ ในการรับชมรับฟังนะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ โอ้ดาวนะคะ แอดก็นี่แหละค่ะ ได้ทุนขึ้นย้อนดาวนี่แหละค่ะ ไปตายลาวพัฒนานะคะ เราก็หาทุนคืนได้เพราะดาวนะคะ โหจึ้งมากเลยนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทุกคน เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ มาทั้งบนทั้งล่าง โอ้ดีใจหลายค่ะ ก็รอดตายกันไปนะคะ ได้ทุนคืนค่ะ ได้ทุนคืนไปสอยดาวนะคะ ถือว่าดาวนะคะ สายดาวทุกคนโห สายดาวนี่ปังกันมากเลยนะคะ สามสี่ วันติดนะคะ ที่แตกสามตัวนะคะ สายวินนะคะ สายวินเอามาจากไหนวินมาจากในตารางนะคะ ถ้าเป็นสายหุ้นนี่พวกแอดชอบวินกันนะคะ ทุกคนวินนี่แหละค่ะ สายวินสายนี้อุ้ยเจาะอันนี้จึ้งเลยค่ะ เจาะสูตรนี้จึ้งเห็นไหมมันไปลาวพัฒนาจริงๆนะคะ เก้าสี่ เห็นบ่เห็นบ่เก้าสี่ไปอีหลีค่ะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เนี่ยเนาะจึ้งมากเลยนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะขยับแต้มไปอีกเนาะหนึ่งตัวนะคะ เออมาจริงเฮ้ยเอาถึงไม่ขยับมันก็เข้าอยู่ด้วยนี่เนาะ อ่าเรารอดูงวดนี้นะคะ จะมาตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคนโอ้เป็นตะลุ่นค่ะ สายสอยดาวนี่ใช้ได้ทุกดาวเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แอดก็กินน้ำ <laughs> แล้วก็มีสีลาวเช้าแล้วก็มีเอ่อเล่นทั้งวันนะคะ ตัวเด่นเล่นทั้งวันให้นะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่แหละค่ะ เอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนนี่เนาะก็เป็นยังไงก็หมานกันไหมนะคะเสาร์อาทิตย์เราจะลงให้แค่วันเดียวนะคะ เอฟ ซี ก็ดูได้เรื่อยๆเลยนะคะ ดูได้เรื่อยๆ ถ้ามัน ถ้ามันจึ้งนะคะ ถ้ามันเข้านะคะ ก็จัดไปค่ะ จัดไปถ้ามันไม่เข้าเราก็พักนะคะ แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์นี่อาจจะมีแนวทางให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้วุ่นๆกันเลยเนาะ ใครที่ว่างๆนะคะ ก็เข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ โอ้ยแอดก็ ทำแนวทางไม่ทันนะคะ ทุกคนทำแนวทางไม่ทันนะคะ ไฟกระดงกระดับนะคะจ้าเป็นเอียงฝนปล่อยๆเองนะคะ ไม่ได้แบบว่าจะหน้าแบบว่าตกลงตกแรงอะไรนะคะ ไฟก็ดับเลยนะคะ อันนี้ก็นี่รีบทำรีบโหลดแนวทางให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะสรุป ทั้งรัฐบาลไทยและลาวพัฒนานะคะ ทุกคน เอานี่นะคะ อันนี้เป็นของเสาร์อาทิตย์นะคะ มาดูของวันจันทร์กันนะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะ เราจะลงให้นะคะอ่าสำหรับสายดาวท่านที่ถามหาสายดาวนะคะแอดก็จะลงให้ตอนเย็นวันจันทร์นะคะ ตอนเย็นวันจันทร์นะคะแอดถึงจะลงสายดาวให้นะคะ ทุกคนสายสอยดาวนะคะอุ้ยก็ขอให้จึ้งอีกนะคะ ขอให้มาอีกเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยแต่ว่า สี่นี่ก็เด่นเท่ได้เลยเฮ้ย วันจันทร์ก็ได้เนาะ สี่เก่านี่ก็เป็นตะมาอีกคักนะคะ สงสัยจะออกตัวเดิมบ่ลาวพัฒนาก็เนาะ เอามาดูนะคะ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ สี่ลาวเช้านะคะ ให้ไปที่ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ ศูนย์สองเก้า นะคะ หกหนึ่งสามเจ็ด นะคะ ศูนย์สองเก้า หกหนึ่งสามเจ็ด ค่ะทุกคนนะคะ สามสี่ห้า นะคะ อันนี้เด่นนะคะ เด่นเล่นทั้งวันของเรานะคะ สามสี่ห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะคะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ สามห้าแปด สี่เจ็ดเก้าหก นะคะ สามสี่ห้า สามสี่เก้า สามแปดแปดห้า สามแปดเก้า นะคะ เอ่อ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่เก้า นะคะ เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดเก้า ค่ะทุกคน อ้าว เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันเลยนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางไม่มีกลุ่มนะคะ จะไม่มีแนวทางดูเนาะ โอ้ยอยากได้แนวทางแบบว่ารูดทั้งวันนะคะ วินทั้งวัน เอาลองดูค่ะทุกคน อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยทุกตัวนะคะ แต่ก็พอไปวัดไปวาได้นะคะ พอไปวัดไปวาได้อยู่ค่ะทุกคน อ่ะลองดูเด้อจะลองดูสู้ๆนะคะ นี่นะคะ อ่ะแคปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นจังไดกันแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นแนวทางวันจันทร์เลยค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางใช้ได้ทุกแนวทางเลยนะคะ ใช้ได้ทุกหวยเลยนะคะ แต่จะเข้าไหมไม่เข้าแอดไม่รู้นะคะ แต่ก็ขอให้เข้าทุกหวยนะคะ ทุกหวยทุกตัวที่ เอฟ ซี ไปนะคะ ทุกหวยทุกตัวนะเป็นจังไดฝนตกกันบ่เนาะจ้าที่บ้านแอดนี่ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ ทุกคน นอนก็พะวงพะว้าพะวงเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนนะคะ โอ้ยจังไดเฮือนสั่นเดียวเนาะเวลารถผ่านรถใหญ่รถอะไรผ่านนะคะ มันดัง <laughs> คือคือเฮือนแอดแอดโอ้ยตกใจค่ะ เออ มันเลยสั่นสะเทือนหมดนะคะ เวลายิ่งถ้าแบบว่านั่งเรานั่งอยู่พื้นเนี่ยเนาะนั่งอยู่พื้นไอ้นี่นะคะแอดก็แฮงมักนอนเล่นนอนเกือกอยู่แถวอันพื้นแถวปูนโค้งโค้งว่าซั่นโอ้ยแล้วนอนบ่ได้เลยค่ะทุกคน นั่น บ่แม่นหมาเฮาถูกกัดอีกแล้วเวลาอัดคลิปแนวทางตัวนี้ทีไรนะคะได้ยินเสียงหมาคุมื้อโลดค่ะ กัดกันค่ะจะแม่นมันโพดมันเหลือ เอานี่ค่ะทุกคนแคปเลยนะคะ อันนี้เป็นเจ็ดหนึ่งห้านะคะ ก็มีเลขธูปนะคะ เราก็มีเลขธูปให้นะคะ โอ้ต้องลงแนวทางหลายเลยเนาะทุกคนเนาะ ต้องลงแนวทางเยอะเลยนะคะแอด ทำแนวทางเอ่อเกือบสิบ่ทันแล้วค่ะ เดี๋ยวลงแนวรีบลงแนวทางให้ดูนะคะทุกทุกแนวทางเลยนะคะ ทุกแนวทางเนาะค่ะอันแมงวันตัวนี้มันบ่กินข้าวบ่คะแมงวันมันกินอะไรเป็นอาหารนะคะทุกคน ป๊าดมันมาอยู่ในห้องแอร์นี่เป็นอาทิตย์นะทำยังไงมันก็ไม่ยอมออกนะคะ เอาอะไรมาแปะมันก็ไม่ยอมเกาะ เปิดไฟเปิดหน้าตรงหน้าต่างให้มันก็ไม่ยอมออกนะคะ เปิดประตูห้องน้ำให้มันก็ไม่ยอมเข้าไปนะคะ แล้วก็ปิดไฟในห้องนะคะ โอ้ยแอดละงืดแอดเฮ็ดหมดทุกทุกทุกทางค่ะจ้ะ อันนี้แคปเอาเด้อแนวทางนะคะ ทุกคนแคปเอาแนวทาง ตุ่มเต็มโตอยู่บาด โอ้ย มดก็กิน กินขนมแล้ว มดก็มากัดเจ้าของบัด อ่ะ แคปแคปค่ะทุกคน แคปแคปค่ะ แคปแคปเด้อจ้ะ โอ้ย คันลงคันหลัง <laughs> เอฟซีว่าแอดจ่มหยังค่ะ โอ้ย เอาทุกคนดูแลตัวเองเด้อ ดูแลตัวเองนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ แอดก็ส่งกำลังใจให้ แล้วก็ส่งความห่วงใยนะคะ ส่งความห่วงใยเด้อ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะค่ะ ทุกคนนะคะ ปลอดภัยก็ดีเนาะ ปลอดภัยค่ะทุกคน โอ้ย แฮงเบิ่งข่าวแฮงหดหู่ใจนะคะ แอดก็ไม่ค่อยอยากจะเข้า YouTube นะคะ ไม่ค่อยอยากจะเข้า YouTube อยากพัก อยากพักสมองนะคะ อยากพักสมอง แต่เราก็ต้องติดตามสถานการณ์นะทุกคนเนาะ โอ้ย เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วแอดก็สิโทรหาพ่อหาแม่อีก สิโทรถามน้องมันเป็นจั่งใดกันแน่เนาะ ทางบ้านน้องสะใภ้เนาะ แถวสุรินทร์แถวนั้น ในพื้นที่เสี่ยงกันหมดเลยนะคะ เมิดสู่อันเมิดสู่อย่าง เอานี่เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ สู้ๆเด้อทุกคนนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ ชี้แจงบอกแอดได้เลยนะคะ บอกแอดได้เลยเด้อจ้ะ ถ้าถ้าแบบว่าไอ้นี่ก็จะแก้ไขนะคะ จะได้แก้ไขได้ทันเวลานะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ